insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ผอ.กกต.ลำปาง เผย สิบแปด กรกฎาคม รู้ความคืบหน้า ปมเศรษฐกิจไทย ร้องสอบเลือกตั้งซ่อมเขต สี่ ลำปาง ตอนนี้อยู่ขั้นตรวจสอบ รับหรือไม่รับคำร้อง เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม นายทองเนตรดูใจ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ประจำจังหวัดลำปาง ให้สัมภาษณ์กรณีที่นายวัฒนาสิทธิวัง หรือหมอรวย ผู้สมัครสสเบอร์สาม พรรคเศรษฐกิจไทย เขตเลือกตั้งที่ สี่ จังหวัดลำปาง ยื่นคำร้องต่อนายทองเนตร ขอให้ตรวจสอบผลการเลือกตั้งซ่อมสสเขต สี่ จังหวัดลำปางเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นไปอย่างไม่สุจริตเที่ยงธรรม เข้าข่ายผิดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ หรือพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่าตอนนี้พนักงานสืบสวนสอบสวนกำลังตรวจคำร้องอยู่ว่าถูกต้องตามระเบียบหรือไม่ผู้ถูกร้องมีพฤติกรรมเข้าข่ายกฎหมายหรือระเบียบข้อใด ซึ่งเรื่องจะเสนอมาถึงตนในวันจันทร์ที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ เมื่อถามว่าก่อนหน้านี้กกต.ลำปางได้เบาะแสหรือมีผู้มาแจ้งเรื่องดังกล่าวบ้างหรือไม่ นายทองเนตรกล่าวว่าไม่มีเบาะแสมาก่อน อย่างไรก็ตามตนจะเป็นผู้ทำสำนวน เพราะจะสั่งรับหรือไม่รับคำร้องก็ต้องรายงานไปที่กกต.กลางอยู่แล้ว หากตนสั่งไม่รับ กกต.กลางก็อาจจะเห็นต่างก็ได้ ถ้าตนสั่งรับก็ทำเป็นสำนวน และเมื่อสรุปสำนวนต้องรายงานต่อกกต.กลาง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ